สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอาไม้มงคลที่มีความหมายดีๆ พร้อมกับเทคนิคการปลูกมาฝากทุกท่านกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นว่านธรณีสารนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่ห้ามพลาดที่จะหามาปลูกติดบ้านไว้ทีเดียวเลยค่ะ ว่านธรณีสารนั้นจัดเป็นไม้มงคลโบราณเลยค่ะ ที่นิยมนำมาใช้ประกอบการทำน้ำมนต์ค่ะคุณผู้ชม โดยใช้ใบว่านธรณีสารชุบกับน้ำมนต์ใช้ประพรมเพื่อเป็นการปัดรังควานแล้วก็เสนียดจังไรสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะ จึงนิยมนำมาปลูกกันไว้ตามวัดหรือว่าตามหน้าบ้านนะคะ ส่วนการปลูกนั้นตามบ้านมีบ้างเป็นประปรายค่ะ แต่ปัจจุบันก็นิยมปลูกกันเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ นอกจากเป็นไม้มงคลที่มีความหมายที่ดีค่ะ คนโบราณเชื่อว่าถ้าปลูกต้นธรณีสารไว้กับบ้านแล้ว จะเป็นสิริมงคลค่ะคุณผู้ชมทำให้มีความสุขร่มเย็นค่ะ หากว่านธรณีสารงอกงามดีค่ะ แตกพุ่มดีต้นสวย ก็จะเป็นสัญญาณที่แสดงว่าเจ้าของบ้านนั้นจะได้เกียรติยศได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ หรือว่าที่สำคัญค่ะ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาค่ะ แล้วก็ยังเชื่อด้วยค่ะว่าธรณีสารนั้นสามารถแผ่อิทธิคุณ ช่วยคุ้มครองอาณาบริเวณให้พ้นจากมนต์ดำต่างๆ สิ่งชั่วร้ายต่างๆค่ะ ช่วยปัดเป่าเสนียดจันไรไม่ให้เข้ามาทำอันตรายใดๆ ให้กับผู้ปลูกให้กับคนในบ้านค่ะ ว่านชนิดนี้มักจะขึ้นในที่ร่มค่ะ ให้ใช้กระถางใบใหญ่ ๆ หรือว่าปลูกลงในแปลงดินก็ได้ค่ะ ส่วนดินที่นิยมมาปลูกนั้นก็จะเป็นดินร่วนค่ะ ผสมอินทรีย์วัตถุต่างๆ ค่ะคุณผู้ชม ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมจะเติมพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไป ก็ยิ่งทำให้ต้นของเขานั้นสวยงามทีเดียวค่ะ ส่วนการรดน้ำต้นชนิดนี้จะชอบน้ำแค่พอชุ่มนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นให้เปียกแฉะได้ค่ะ และที่สำคัญวันนี้แม่นางมีคาถาที่ใช้รดต้นธรณีสารเพื่อให้เป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะรดน้ำค่ะ ให้ตั้งนะโมพุทธายะ 3 จบก่อนทุกครั้งค่ะ เมื่อว่านตั้งตัวได้ควรที่จะได้รับแสงรำไรค่ะคุณผู้ชม เพื่อให้หัวว่านนั้นมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็ควรปลูกว่านธรณีสารนะคะ เพื่อให้เป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นค่ะ จะนิยมปลูกกันในวันพฤหัสบดีค่ะ ข้างขึ้นนี่จะดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะเสริมสิริมงคลแล้วก็ให้คุณยิ่งนักเลยค่ะ ว่านธรณีสารแต่ละท้องที่ก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นมะขามป้อมดินค่ะ ต้นเสนียด กระทืบยอด กล้างปลาดินค่ะ ดอกใต้ใบ ตรึงบาดาล ก้างปลาแดง ครีบยอด คดทราย รุรี ก้างปลาเป็นต้นค่ะ ที่ไหนๆมีชื่อเรียกที่แปลกออกไปจากนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พวกเราได้รู้ด้วยกันนะคะ ต้นว่านธรณีสารนั้นจัดเป็นไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้นขนาดเล็กค่ะ ลำต้นของเขานั้นจะตั้งตรงค่ะ มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตรครึ่งค่ะ ไม่ได้สูงมาก ลำต้นของเขานั้นก็จะแผ่กิ่งก้านบริเวณใกล้กับปลายยอดค่ะ เปลือกต้นนั้นจะเรียบเป็นสีน้ำตาลค่ะ ส่วนลำต้นนั้นจะมีลักษณะที่กลม แล้วก็มีรอยแผลตามใบค่ะ ตามลำต้น มีขนนุ่มตามกิ่งอ่อน แล้วก็ใบประดับค่ะ ส่วนอื่นๆของต้นนั้นจะเกลี้ยงค่ะคุณผู้ชม ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดค่ะ ส่วนมากก็จะพบขึ้นกระจายอยู่ตามป่าผลัดใบนะคะ ปัจจุบันก็มีผู้คนนิยมนำมาปลูกไว้ตามบ้านแล้วก็ตามวัดตามสถานที่สำคัญกันค่ะ ส่วนของใบเขานี้จะเป็นใบเดี่ยวค่ะ ออกเรียงสลับแน่นกันทีเดียวเลยค่ะ ระนาบเดียวกันกับบริเวณปลายยอดค่ะ จะมีใบย่อยอยู่ประมาณ 15-30 คู่ค่ะ ในแต่ละก้านใบค่ะคุณผู้ชม ส่วนของใบนั้นก็จะเป็นรูปขอบขนาน แกมรูปไข่ค่ะ ปลายใบก็จะมีลักษณะที่มนค่ะ โคนใบนั้นมนเบี้ยว ส่วนขอบใบนั้นจะเรียบค่ะคุณผู้ชม ใบย่อยนั้นจะมีขนาดที่กว้างเล็กน้อยค่ะ แผ่นใบจะแผ่แล้วก็บางค่ะ แผ่นใบนั้นเรียบทั้งสองด้านเลยค่ะ ส่วนของหลังใบจะเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนใต้ท้องใบนั้นจะมีลักษณะเป็นสีเทาแกมเขียวค่ะ ก้านใบนั้นจะมีลักษณะเป็นสีแดงเล็กน้อยค่ะ เขาจะมีดอกที่น่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนของดอกนั้นจะเป็นดอกเดียวสีแดงเข้มเลยค่ะ ก็จะออกอยู่เป็นกระจุกตามซอกใบค่ะ ส่วนของดอกนั้นจะเรียงกันอย่างหนาแน่นเลยค่ะ อยู่ตามใต้ท้องใบค่ะ เมื่อเวลาเขาออกผลลักษณะของผลนั้นจะเป็นรูปทรงกลมค่ะ แล้วก็ออกเรียงเป็นแนวอยู่อย่างเป็นระเบียบอยู่ที่ใต้ใบค่ะ ส่วนมากก็จะติดผลในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ก็เป็นไม้มงคลดีๆ ที่เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ น่าหามาปลูกติดบ้านไว้ทีเดียวเลยค่ะสำหรับต้นธรณีสารค่ะคุณผู้ชม ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ